สวัสดีครับ วันนี้พบผมทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกสารคาม Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะเอาบอนไซมะพร้าวที่แบบว่าไม่ปอกเปลือกนะครับ ชุดนี้คือห้าต้นผมได้ทำการเพาะตั้งแต่ยังไม่มีหน่อนะครับ ก็คือทำการตัดหัวไว้นะครับ ตัดหัวไว้ แล้วก็ รดน้ำปกติให้เขา แตกขึ้นมานะครับ วันนี้ผมก็จะมากรีดให้ชม ชุดนี้ใช้เวลาห้าเดือนนะครับห้าต้นนี้ครับ ในการที่กว่าจะงอกออกมานะครับ ก็คือที่แรกยังไม่งอกนะครับเดี๋ยวเรามาชมในการกรีดกันนะครับ คือสำหรับมือใหม่ผมก็ อาจจะแบบว่าแนะนำเพาะไว้แบบนี้ก็ได้ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้เราก็เปลือกนี้เราก็ ตกแต่งตามจินตนาการของเราได้นะครับ เราก็จะมากรีดกันเลยนะครับก้านส้มนะครับ กรีดเพื่ออให้ ก้านเขาออกมาไม่ไม่ยาวนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ก็ ทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถดัดได้นะครับ กรีดเปิดเยื่อออกนะครับ ตัดออกเลยนะครับ ในส่วนนี้ออก การที่เพาะไว้แบบนี้ก็คือช่วยในว่า ป้องกัน ไม่ให้กะลามันแตกนะครับแล้วก็รากก็เจริญเติบโตดีนะครับ เราก็สามารถดัดได้นะครับดัดแล้วก็เอามือฝั่งหนึ่ง จับไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ดัดนะครับ อันนี้ลวดรัดไปเพื่อเวลาเราลดน้ำเพื่อไม่ให้ยอดนี้มัน หักออกมาเพราะว่าเขาอ่อนนะครับ อันนี้เป็นลูกเพาะนะครับ แล้วที่สำคัญที่เราเราเพาะไว้แบบนี้ก็คือหนึ่งคือประหยัดประหยัดเงิน นะครับ ไม่ต้องไปซื้อลูกที่ว่าอ่าราคามันแพงๆนะครับ อาจจะลูกห้าบาทสิบบาทเนี่ยก็สามารถ เอามาทำได้นะครับ แต่ก็จะใช้เวลาหน่อย เพราะว่ากว่าจะงอกนะครับ อันนี้ห้าเดือนก็ได้ประมาณนี้นะครับ บางคนก็สอบถามเข้ามาว่าเออมันต้องกรีดประมาณกี่สัปดาห์ นะครับถ้าต้นเล็กๆแบบนี้ก็คือประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ก็สามารถทำการกรีดเปิดเยื่อได้นะครับแต่ถ้าต้นใหญ่ก็จะเป็น สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับขึ้นอยู่ความสมบูรณ์ของต้นด้วยนะครับก็คือแต่ละต้นก็จะ พูดง่ายคือการเจริญเติบโตก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็เหมือน คนเรานั่นแหละครับ ก็จะว่า บางคนก็จะสูงบางคนก็จะเตี้ยประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกัน ก็ดัดลงมาสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็ก็กรีดไว้ในช่วงหนึ่งแล้วก็ไม่ได้กรีดเยอะนะครับ สังเกตว่าอันนี้คือตัดออกในส่วนของเป็นกาบหุ้มก้านนะครับ ทีแรกเราก็ฉีกเปลือกออกก่อนเพื่อ ให้ประคองประคอง ก้านไว้ ไม่ใช่ว่าตัดออกเลยนะครับ ก้านเขายังอ่อนเราที่แรกเราต้องเปิดประคองไว้ก่อนนะครับ แข็งมากก็จะ ทำค่อนข้างยากนะครับ เริ่มใหญ่ออกมาแล้วนะครับ ส่วนนี้ เราก็สังเกตว่ามีเป็นเยื่อตัว หุ้มไว้แบบนี้ยังถ้าแบบว่ามีเราก็กรีดเปลือกออกเรื่อยๆ เพื่อให้ ก้านที่ขึ้นมาใหม่เนี่ย เตี้ยนะครับไม่งั้นจะสูงตามเหมือนธรรมชาติของเขาเลย แบบว่าบางคนก็ถามว่าไม้จบ จะเป็นยังไงคือบอนไซมะพร้าวนี่มันก็คือจะไม่จบไปเลยนะครับก็คือจบก็คือต้นเขาอาจจะตายไปอย่างเงี้ยเพราะว่ามันยังไงก็ต้องกรีดเรื่อยๆนะครับกรีดเปิดยอดมาเรื่อย ขึ้นมาใหม่เราก็ต้องกรีดกรีดเรื่อยๆนะครับ กรีดเปิดยอดใหม่เรื่อยๆ ก็จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ ทำให้แบบว่าฝึกสมาธิด้วยนะครับ ก็จะตัดออกประมาณนี้นะครับ เพราะว่านี่ค่อนข้างที่จะตัดออกยากนะครับ ผมก็จะจับไปแบบนี้แล้วก็ดัดนะครับ ต่อไปถ้าเวลาเขาโตขึ้นมันก็จะว่าโค้งงอ แล้วยอดเนี้ยก็คือจะขึ้นมาแบบว่าง่ายนะครับ ขึ้นง่าย ดัดก็คือทำให้มันสวยงามนะครับโค้งงอตอนนี้ชุดนี้คือใบจริงก็ยังไม่แตกเพราะว่าหนึ่งคืออายุ ของเขาก็ยังไม่ไม่ได้นะครับ ถ้าเขาเจริญเติบโตแล้วก็ เป็นตามอายุของเขาเขาก็จะแตกมาเองนะครับใบจริง ก็ สำหรับมือใหม่หัดทำบอนไซมะพร้าวก็ค่อยๆทำแล้วก็ ค่อยฝึกค่อยฝึกฝนแล้วก็ ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับผมรู้ ก้านส้มนี่ก็จะหายากไม่ใช่ไม่ใช่มะพร้าวไฟนะครับอันนี้ได้มาจากทางภาคใต้นะครับก้านส้ม ต้นห้าต้นนี้นะครับ มาตั้งแต่ยังไม่มีหน่อเลย อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดเยอะนะครับ สังเกตว่าผมผมตัดออกไป ในระดับหนึ่งแล้ว ยอดนี้ก็ขึ้นมาใหม่นะครับนี่ขึ้นมาใหม่นะครับ ต่อไปเราก็ค่อยกรีดตรงยอดยอดนี้อันนี้ก็คือต้นใบเนี้ยก็จะเป็นก้านละเป็นก้านขึ้นมาละ ในส่วนของ ตัวนี้นะครับนี้ก็จะขึ้นมาใหม่นะครับ นี่เราก็สามารถดัดได้เวลาดัดก็ค่อยๆนะครับ มือพยุงไว้เดี๋ยวเขาจะหักนะครับ ก็จะทำไว้ประมาณนี้ต้นนี้ สำหรับมือใหม่ผมก็แนะนำแบบว่าเพาะแบบไม่ปอกเปลือกก็ได้นะครับ ก็จะแบบว่าดูแลง่ายนะครับ เราไม่ต้องพะวงเรื่องอ่าหนึ่งคือกะลาแตกนะครับแล้วก็มันจะแบบว่าไม่เป็นทำลายระบบ ธรรมชาติของเขา มากเกินไปนะครับ
เขาไม่เคยลังเลถ้าเขาต้อง เขา
เราก็กรีดเปิดตรงนี้สักหน่อยนะครับ ถ้าเรากรีดเรื่อยๆคือใบขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะสั้นสั้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่ยาว สังเกตตรงนี้นะครับเนี่ยสังเกตตรงนี้ว่า อ่ายอดใหม่ ก้านใหม่เขาก็กำลังขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับสำหรับยอดนี้นะครับนี่ครับเล็กๆนะครับขึ้นมากำลังขึ้นมา ผมเอาลวดรัดไว้เพื่อเวลาอ่ารดน้ำเนี่ย ก็จะทำให้ อ่าประคองประคองยอดเขาไว้ด้วยก็คือช่วยไม่ให้เขาหักนะครับ ยิ่งเราเอาเปิดเปิดเปิดก้านเยอะๆเนี่ยก็จะทำแบบว่า ให้เขา อ่อนนะครับก้านเขาอ่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ห้าต้นนะครับกรีดเปิดยอดไว้นะครับ สำหรับมือใหม่ลองเอาไป ปรับใช้ได้นะครับ สำหรับการกรีดเปิดยอด บอนไซมะพร้าว แบบไม่ปอกเปลือกก้านส้มใบเขียวนะครับผมก็จะทำไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอแนะนำว่าสำหรับมือใหม่ก็เพาะไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกสารคาม Channel ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าวเช่นมะพร้าวสองหน่อมะพร้าวสามหน่อมะพร้าวสี่หน่อนะครับหรือมะพร้าว สีทองมะพร้าวสีหยกมะพร้าวพวงร้อยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตาม Facebook ที่ผมขึ้นข้างบนนี้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อตามลิงก์ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ของดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับค่าจัดส่งก็ไม่แพงผมก็ซื้อมาหลายรอบแล้วนะครับก็เลยอยากบอกต่อนะครับ สำหรับคนที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าวนะครับ